อย่าบอกนะ
นี่หรอ นี่หรอ นี่หรอ
เฮ้ยเออคือกาแฟที่นี่นะครับคุณจะสุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้ามากินบอกว่า
เอาอะไรก็ได้
อเมริกาโน่หรืออะไรเงี้ยไม่ได้นะครับไอเราก็จมูกจระเข้เนาะ ดมสามอย่างกินเดียว อร่อยมาก
อ๋อนี่เป้าร้านกะหรี่ปั๊บอะ
เจ้านี่เจ้านี่ชอบทานกะหรี่ปั๊บมากเลยนะรับเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะขอตังค์โปรดิวเซอร์หน่อยฮะ
ฉันมี
โอ้ยเชี่ยก็มีเงินสดอ่ะ
ฉันมีฉันมี
ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา <laughs> จะกินแต่ไม่มีเงินสดอ่ะ
ล็อกคิวค่ะ
ล็อกคิวครับผมนี่วันนี้เรามาที่ตลาดน้อย
เดี๋ยววันนี้เพลงจะพาทุกคนนะคะไปทานอาหารอร่อยแล้วก็ไปทานขนมอร่อยไปดูคาเฟ่มีมุมถ่ายรูปเยอะมากใครที่แบบเคยมาแล้วก็แนะนำกันได้นะใต้คอมเมนต์นะคะใครอยากให้ทำอะไรไปที่ไหนสามารถบอกได้เลยอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรบอกได้เลยนะคะที่สำคัญฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด sub
กด subscribe ฮะ
แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะทุกคน
เออ ได้แป๊บนึงคุณจะถืออะไร
ย่านเก่าไงเราก็แบบมีเสื้อมาให้ใส่นิดนึง
นี่ไปสอยละบ้านใครมาวะเนี่ย
คือวันนี้เราจะเป็นธีมแบบพี่ติ๊กเจษฎากับสองสี่เก้าเก้า
โอ้สองสี่เก้าเก้า เราอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวรูนี่ตลาดน้อยนั่นเองนะฮะไม่ใช่รูธรรมดารูเยอะเปริบอยู่พามา <laughs> เขาบอกว่ามาที่ตลาดน้อยต้องมากินร้านนี้นะฮะก๋วยเตี๋ยวรู
จะบอกว่าทำไมถึงต้องเรียกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวรูเพราะว่า
นี่
ทุกคนดูดิ
เขาอยู่แบบว่า
มันเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นรู
เมื่อก่อนจะเป็นอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมฮะเนาะหลังๆนี่ก็ขยายไปถึงข้างหลังประมาณหนึ่งกิโลโต๊ะยาวไปถึง
แล้วถึงได้กิน
อันนั้นก็ยาวไป
เอาบะหมี่น้ำค่ะแล้วก็บะหมี่แห้งใช่ไหม
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจทำไมต้องแอปสั่งเมื่อสั่งไปแล้ว
ก็พี่บอลบอกบีบมา เก่งปะก็พี่บอลบีบมาก็ต้องทำตามโปรดิวปะ
เอาเหรอ ไม่ใช่สั่งแล้วเหรอ
สั่งแล้ว
สั่งแล้วแต่ว่าตามบีบใหม่
เอ้าแล้วทำไมแล้วทำไมต้องเล่นละครแบบทำไมต้องทำสั่ง
ในรายการมันก็ต้องสั่งใหม่
นี่แหละกูชอบอะไรอย่างนี้
เกี๊ยวแบบดีอ่ะ อืม
โหบอกเลยรสชาติสุดยอดมาก อร่อยมาก ถ้าใครอ่ะใครหลายคนอาจจะเคยมากินแหละ แต่ผมเนี่ยเป็นครั้งแรกที่มาตลาดน้อยด้วย แล้วเพิ่งรู้จักร้านก๋วยเตี๋ยวรู ชอบอ่ะ ชอบเลยอ่ะ
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
กินข้าวเสร็จก็ต้องเอากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ
กินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะคะอุ๊ยอร่อยนะ
<laughs> จ้ะ อร่อยอร่อยเลย
ทุกคนใครที่ผ่านมาเจริญกรุงห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะร้านนี้
ร้านนี้น่ากินอ่ะ
ร้านนี้น่ากิน
ตั้งแต่ปีสี่ศูนย์
ยี่สิบห้าปีปีตั้งแต่ปีสี่สิบ
โอ้มาดูทำแบบสุดมากอ่ะ
ปิ้งเตาถ่านเนี่ยมันจะหอมนะฮะ มินกลิ่นมันจะโชยกว่าเนาะ
จ่ายเงินจ้า
จ่ายเงินจ้า ขอบคุณครับ
อุ้ยทุกคน้
โอ
หื
หืม
ม
หืม
หืม
หืมอร่อยมาก
อร่อยอ่ะมันไม่ได้หวานเกินไปแล้วคือ ตอนที่ปิ้งอ่ะขนมปังมันแบบ
อืมละมุนมาก
กรอบนอกแล้วคือขอบมันอะคือกรอบแล้วข้างในก็คือนิ่มแล้วคือแบบอร่อยอ่ะ อ๋อนี่ตอนร้านกะหรี่ปั๊บอะเยอะมาก
เจ้านี่เจ้านี่ชอบทานกะหรี่ปั๊บมากเลยนะไส้ถั่วหวานไส้ถั่วเค็มไส้ฝอยทองไข่เค็มมันม่วงสับปะรดรับเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะขอตังค์โปรดิวเซอร์หน่อยฮะ
ไส้เผือก ไม่มีเงิน ฉันมีฉันมี
ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา <laughs> จะกินแต่ไม่มีเงินสดอ่ะ อืม
ไส้ไก่อร่อยอ่ะ
อร่อย
ไส้ไก่อร่อยอ่ะ
อืม
เอาจริงๆนะ
อืมเป็นไงบ้างรสชาติบอกเลย
แป้งเขาคือแบบดีอ่ะ ดีแบบดี
อืม อืมอร่อยเลย ตอกศาลเจ้าไปข้างในจะเป็น street art เฮ้ยอันนี้คือมันเป็นภาพแบบ portrait สวยมากคือตตลอดทั้งซอยเลยนอกจากภาพแล้วนะฮะก็มีเป็นภาพ street art
เป็นลูก
ซ้ายมือนี่ให้เราได้ชมกัน ตอนนี้อยากเดินสัมภาษณ์อยากเดินไม่อยากเดินคุยแล้วก็อย่างเงี้ย เนี่ยวันนี้เรามาเที่ยว street art นะฮะแต่เรากลัวแดด
เราทำงาน
ฮะ
แต่เราควร
ลูกค้าเข้าก็ไม่กลัวหรอกลูกค้าครีมกันแดดเข้าได้เลยนะครับผม อันอันนี้คือคุณพี่วาดด้วยปากกาแท่งเดียวแบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่
อ๋อทุกคนสุดยอด ไม่ธรรมดา อันไหนวาดยากสุดขอถามเลยแล้วกันไหนๆมาละ
ถ้าถ้าวาดยากสุดจะเป็นรูปนี้ครับ
รูปนี้อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ตรง ห้างทองห้างทองในสำเพ็งอ่ะ
ห้างทองในสำเพ็ง
ไหนดูหน่อย
ห้างรถ
นี่เขตสงสัยว่าสมมุติถ้าเราลงเส้นผิดอะวิธีการลบทำยังไงอะ
ลบไม่ได้
ลบไม่ได้
โอ้ my
เฮ้ย ลบไม่ได้นะ
แต่ว่ามันมีวิธีแก้ก็คือใช้เงาช่วยอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เวลาเราร่างอย่างพวกเนี้ยมันก็ต้องใช้น้ำหนักมือ
อ๋อ ครับ ต้องแม่นมาก
ก็ต้องต้องฝึกอะต้องฝึกฝน
ระดับหนึ่งเนาะ ฝึกนะครับ คาเฟ่ที่ไม่คิดว่าจะเป็นคาเฟ่ คืออะไรคือเป็นคาเฟ่ที่เขาจะไม่จะไม่ขายอะไรเลยอย่างเงี้ยหรอ
อ่ะคุณดูทางเข้าก่อน
ไหนอะ
อย่าบอกนะ
นี่เหรอ นี่เหรอ นี่เหรอ
เฮ้ยเออ ไม่มีทางอ่ะเฮ้ยนี้อันนี้เปิดประสบการณ์ใหม่แล้ว
เฮ้ย เพิ่งเคยเห็น
ด้วยสาย เราสองคนสายคาเฟ่อยู่แล้วอ่ะ อันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนี่คือทางเข้าคาเฟ่ที่ถ้าเปิดเดินผ่านๆนะคิดว่าแบบ
ร้านซ่อมรถ
<laughs> ร้านรับซ่อมอะไรสักอย่างใช่ไหม
เขาเป็นร้านซ่อมรถเก่าใช่ไหม
ไม่เขาเก็บอุปกรณ์หรือเปล่าเอาไปไปไปดูข้างบนกันดีกว่า <laughs> ตากล้องของเรานั้นได้เหยียบขี้แมวเรียบร้อยแล้ว
คือหลังจากที่ตากล้องเราเขาหายออกเดินทางไปเมื่อกี้นะ
ไฮ ไปแล้ว
เราก็จะต้องถ่ายกันเอง
ตากล้องเราเหยียบขี้
เพราะว่าเราก็จะไม่อยู่กับเขาค่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
คือกาแฟที่นี่นะครับคุณจะสุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้ามากินบอกว่า
เอาอะไรก็ได้อะ
อเมริกาโน่หรืออะไรเงี้ยไม่ได้นะครับเมื่อกี้นะผมไปสั่งไอซ์อเมริกาโน่ที่นี่ไม่มีอเมริกาโน่นะ เราก็ไม่ค่อยรู้จักเมล็ดต่างๆนานาใช่ไหม
เขาว่าไง
เราก็เลยบอกว่าพี่ครับผมกินแบบว่าไม่ fruity อ่างั้นมีแบบนี้ให้เลือกให้เลือกมีแบบวิสกี้หน่อยอะไรเงี้ยเฮ้ย
เป็นวิสกี้
ก็เลยลองเลือกเป็นวิสกี้บรั่นดีแบบมีมีกลิ่นมีกลิ่น
ฉันกะแล้วว่าเธอต้องกินวิสกี้
เขาเลยเลือกมาให้เมื่อกี้เขามาให้เลือกสามอย่างไอเราก็จมูกจระเข้เนาะ ดมสามอย่างกินเดียว <laughs> ไม่วิธีการกินกาแฟนะทำงี้
ดูดอะไรอ่ะ
ฮะ
ดูดอะไร
นิ้วเค็มมากเลยกาแฟ อะไรเนี่ย
เมื่อกี้
ฮะ
เมื่อกี้ไม่จับขี้แมว
อืมอย่าแซวดิอาย เบา
สงสารกันหน่อยได้ไหม
นี่ฮะวิธีการกินหมดลองกินนี้เนี่ย เนี่ยมันจะได้
ไม่รับนะ แล้วแต่เลย
บาลานเดย์ของแม่งเดย์วะ คือตลาดน้อยนะผมว่ามีคาเฟ่ที่สวยเยอะ แล้วก็อาหารอร่อย อยู่หลายร้านมีเวลานะถ้าตกเย็นๆหน่อยเราก็มา นั่งกินอาหารได้
คือเราอ่ะจะเดินวนมันเดินแบบเป็นวงกลมได้เลยเนาะพี่บอลหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะเดินแบบมาร้านขนมปังมากะหรี่ปั๊บเจ้าดังที่เมื่อกี้แล้วเราก็จะเดินเลาะมาเรื่อยๆคือเข้าตามซอยมาแล้วมันก็จะ ทะลุกับร้านกาแฟซึ่งจริงๆแล้วอะทุกซอยที่อยู่ในเนี้ยเราสามารถที่จะแบบแวะถ่ายรูปได้หมดเลยเพราะว่าเขาจะทำเป็นแบบ street art ย่อยๆของแต่ละซอยเวลาทานอะไรเสร็จแล้วอะ เก็บไว้เก็บใส่ถุงไว้หรือว่าแบบทิ้งตามถังขยะอย่าทิ้งข้างทางนะทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วว่าที่เนี่ยเพลงเห็นต่างชาติมาเต็มเลยคือถนนก็คือสะอาดดีมากคือเพลงรู้สึกว่าเราแวะเราแวะถ่ายรูปได้แบบทุกที่เลย
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
ใครที่แบบว่าจะมานั่งทานอาหารเย็นดินเนอร์ sunset พระอาทิตย์ตกริมเจ้าพระยา
อืม ว้า
แนะนำเลยนะคะทุกคนก็คือต่อจากคาเฟ่ก็มานั่งทานอาหารได้ก็คือนั่งดู
ว
sunset ตกริมเจ้าพระยาเลย
มีหลายๆร้าน
ใช่
อันนี้บ้านริมน้ำ
อันเนี้ยบ้านริมน้ำที่เราอยู่อะตรงบ้านริมน้ำนะคะ
บ้านริมน้ำนะฮะที่เราอยู่ แต่ดีนะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะ
อ่ะใช่
เออแบบว่าถ่าย street หน่อยๆถ่ายแบบว่าชอบงานกราฟฟิตี้เดินดูวิถีชีวิตคนแถวนี้คือ
เอาจริง
one day trip ได้ผมเจอกัน
อย่าลืมนะว่าใครอยากให้พี่เขตกับเพลงทำอะไรก็บอกได้เลยใช่
บอกมาได้เลยยินดีเสมอ
ให้เพลงแบบว่าพาพี่เขตไปเล่นเครื่องเล่นแล้วก็
อืม
<laughs> อย่างเงี้ยบอกได้อยากแกล้ง
หรือใครใจดีใครใจดี อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรายการกับผมก็
เป็นไรเป็นสายัน <laughs> ยินดีนะ
ยินดี <laughs> ยินดีนะขอรับอืมเอ อ
เอ
โอเคฮะเจอกัน
อ
อี พี ต่อไปครับผมวันนี้ไปก่อนเหนื่อยแล้วร้อนมากเดี๋ยวไปเข้าไปกินอาหารข้างในกันก่อนเจอกันครับ
bye bye
ตรงนี้ข้างหลังนี่สวยมากเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นกราฟฟิตี้เนาะ
ก็คือเขาจะ paint แบบเนี้ยตามซอย
อย่าบอกนะทุกซอยมีหมด
ก็แล้วแต่ ถ่ายรูปให้หน่อย
เรียบร้อยนะครับ
ไม่กล้องฟิล์ม
กล้องฟิล์มไม่มีฟิล์ม
ฮะ
มันหยิบมาทำไม
อะไรอ่ะ
กล้องฟิล์มไม่มีฟิล์มไง
กล้องฟิล์มไม่มีฟิล์มไม่รู้หยิบมาทำไม
แล้วหยิบมาทำไม
เขาบอกโปรดิวเซอร์บอกว่าเขตอยากได้กล้องฟิล์ม
เรา
เราก็หยิบกล้องฟิล์มมาไม่บอกละหยิบฟิล์มมาด้วย
แล้วมันไม่มีอันที่มันมีเหรอ
ไม่มี
นี่จะ เป็นคนยังไง
เอ้า ก็ตามออเดอร์เขาบีบมาเลยนะเขาเขียนมาเขต
แล้วเขาย้ำตอนเช้า
เขตเอาชุดอย่าลืมกล้องฟิล์มนะเราโอ้กล้องฟิล์มคงมาเป็นพ็อปหรือเปล่านะ อ่ะ
เออ โอ้
เป็นคนบ้านไหนนี่เออนี่เออเป็นคนบ้านไหน
เกิน
เจ้าเป็นคนบ้านไหนเขาให้กระดาษทิชชู่มาแล้วไปซับหน้าหมดเลย โทษทีเขาทิชชู่มาเมื่อกี้